สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับ วันนี้มาเจอกับสาระความรู้ดีๆในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วเนาะ ใครชอบปลูกผัก ใครชอบทำสวน ปลูกผักกินเอง ปลูกผัก มีปลูกผัก ปลูกผักปลอดสารนะครับ มาทางนี้ถูกต้องแล้วนะครับ วันนี้มาเจอกับการปลูกผักชำน้ำแบบนี้นะครับ นี่เป็นสะระแหน่นะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการชำเนาะสำหรับใครที่รู้แล้วก็ ดูๆไปดูเล่นๆเพลินๆไปนะครับ เกี่ยวกับสาระความรู้เรื่องการเกษตรเนาะ ปึ๊ดแบบนี้ เสร็จแล้ว ได้หัวได้ฝา แล้วก็หงายฝาขึ้นอย่างนี้ นำมาใส่แบบนี้นะครับ ต่อไปถ้าใครมีฟองน้ำใช้ฟองน้ำนะครับ ใครไม่มีฟองน้ำใช้เป็นกระดาษทิชชู่แทน วันนี้จะใช้เป็นกระดาษทิชชู่แทนให้ดูแล้วกันเนาะเผื่อเพื่อนๆบางคนอาจจะไม่มีฟองน้ำนะครับเราทำการนำมาพันบริเวณนี้ เนี่ยบริเวณก้านตรงเนี้ย ม้วนไปเลย เทเข้าไป กดฝาลงนะแล้วดูระดับน้ำ จุดที่ฝาขวดอยู่ตรงไหน ให้เพื่อนนำเหล็กแหลมมาทำการเจาะรู เจาะรูทำไมพี่ เจาะรูเพื่อระบายน้ำออกครับ ไม่ให้น้ำมันขัง นี่ ระบายอย่างนี้ นะ เห็นไหมมันพอดีเลยกับฝาขวดนะครับ แบบนี้ทำให้ต้นของเรามันไม่เน่าเนาะแล้วกี่วันล่ะเขาถึงจะมีรากนะประมาณ1อาทิตย์นะครับน้องมีการติดรากเรียบร้อย